สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com นะครับ เป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ RC นะฮะเครื่องบินโดรนเรือรถนะฮะ แล้วก็สินค้าพวกตระกูลของเล่นนะคุณผู้ชมครับ ก็แน่นอนครับเจอกับเราทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีสินค้าที่เรียกว่าเป็นพิเศษพิเศษให้กับคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะก็เป็นเครื่องบินตระกูลพร้อมเล่นนะครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านอาจจะซื้อเครื่องบินไปหรือว่ามาสอบถามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะต้องซื้อแยกนะซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่นะแต่สำหรับตัวสินค้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นสินค้าพร้อมเล่นคือมีพร้อมชุดทั้งวิทยุแล้วก็แบตเตอรี่เลยตัวนี้เป็น F-4U นะ Corsair นะครับเครื่องบินรบของอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องบินสมัยเรียกว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่2นะครับตัวนี้นะครับชิ้นงานที่นะฮะดูนะชิ้นงานที่สวยมากนะครับ เป็น Corsair นะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องบินรบ Corsair นะฮะเครื่องบินรบ ทิ้งระเบิดในสงครามโลกญี่ปุ่นนะครับสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตัวนี้มาเป็นชุดพิเศษที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับชุด รีโมทนะครับตัวนี้เป็นของแลนซูนะฮะ วิทยุเนี่ยพร้อมชุดกับเขาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ เจ้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อัปเกรดมานะครับเป็นชิ้นงานที่รองรับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่แล้วนะฮะตัวนี้ ฝาหลังเนี่ยฝาบนนะฮะจะเป็นชิ้นส่วนที่ถอดได้นะฮะเป็นแม่เหล็ก วิธีการ ใช้งานก็เปิดที่ตัวรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเข้าไปในเสียบเข้าไปในนี้ในช่องนี้นะครับเดี๋ยวกล้องซูมนิดนึงนะฮะแบบนี้ นะครับ เสียบมันจะมีช่องเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็เสียบ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะฮะ เป็นเสียงมอเตอร์ brushless นะที่ว่าเชื่อมต่อกับ ชุด speed นะที่พร้อมทำงานแล้วตัวนี้เป็น brushless มอเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเครื่องบินที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะตัวนี้เคยออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นมอเตอร์แปลงถ่านแต่สำหรับรุ่นนี้จะเป็น brushless นะครับเป็น4 channel นะครับ มอเตอร์นี้แรงมากเลยทีเดียวนะฮะ เลี้ยวด้วย aileron นะครับด้านปีกนะฮะดูนะฮะ up down นะครับคุณผู้ชมครับ ท้ายนะฮะ ด้านท้ายเนี่ยมีล้อนะฮะคุณผู้ชมเลี้ยวตาม หางเสือนะครับเรียกว่าแท็กซี่ที่พื้นได้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้มอเตอร์นี้แรงมากครับ 1,400 kV ครับสำหรับ Corsair นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบบินเจ้า Corsair ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปชมกันเลย เป็นการบินคอแซนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าพิ้วทีเดียวนะ หมุนตัวนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ตัวนี้เป็นการบินที่แบบว่าสวยงามนะครับเจ้าคอแซเนี่ยก็ลักษณะที่เป็นเครื่องบินรบนะฮะคุณผู้ชมครับ พิ้วทีเดียวนะฮะ หมุนตัวนะครับ ลังกานะครับ ลังกานะฮะ ลังกาอีกรอบหนึ่งนะฮะ บินดีมากคุณผู้ชมครับตัวนี้นี่เท่าที่ผม ผู้เล่นเนี่ยลองทดสอบเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งมากนะคุณผู้ชมครับบังคับง่ายทีเดียว โอเคอันนี้ตัดมอเตอร์นะคุณผู้ชมครับตัดมอเตอร์เนี่ยทำการร่อนด้วยการที่ไม่ต้องใช้พลังงานนะ ร่อนดีๆทีเดียวแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ย นะที่ตัดมอเตอร์อยู่นะครับ เนี่ยตอนนี้อัดสุดเลยครับ นอนบินนะฮะ กลับหลังได้ด้วยนะครับ อัตราเร่งได้ดีมากครับคุณผู้ชมครับเป็นใบพัดที่ ดึงเจ้าตัวคอแซเนี่ยได้ดีทีเดียว นะฮะ ใบพัดนี่เป็น8 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ คุณผู้ชมครับก็กับการบินที่เท่ๆนะบินง่ายๆเร็วๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับบินแล้วคลาสสิกมากนะย้อนยุคเลยนะบินสนุกนะครับอัตราร่อนดีแล้วก็บังคับง่ายมากนะครับคุณผู้ชมครับระยะการบังคับก็อยู่ที่ประมาณ350เมตรนะครับการบินเนี่ยใช้แบตเตอรี่เนี่ยการเผาผลาญพลังงานอยู่ที่ประมาณ20นาทีนะความเร็วถือว่าใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะได้เจ้าคอแซนะครับตัวนี้ขนาดปีกเนี่ยนะฮะ85เซนติเมตรถ้าลืมบอกไปนิดนึงขนาดปีกเนี่ย85เซนนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อกับทางเว็บไซต์ของเราในราคาที่ 4,600 บาทพร้อมชุดรีโมทแบตเตอรี่แล้วก็ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ 4,600 บาทนะครับติดต่อเข้ามากับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ตามหมายเลขโทรศัพท์และก็ ไอดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตาม ช่องของเรานะฮะเพื่อชมรีวิวสินค้าตัวต่อไปนะครับว่าเป็นสินค้าประเภทไหนนะครับวันนี้จากไปที่คอแซครับสวัสดีครับ